วันนี้สวัสดีครับพบกับช่อง kemnat gamer เรามาเจอกันในโหมด 4-4 เล่นกับเพื่อนในทีมอาร์อีกแล้วนะครับ
เคยตีเราเนี่ย
4 คนไปเจอในเกมเลยครับผม
เนี่ยไปบ้าน เนี่ยไปบ้านก็ไป เฮ้ยตี
โคตรเทพว่ะ โคตรเท่ว่ะ
คือ มันเรื่องอย่างน้องประกันเลย
หนังดังหนังกันไม่ตีแล้วหนังกัน
เดี๋ยวกูลองยิง38ดูว่าจะแม่นอีกไหมยังแม่นอยู่อีกไหม
ไอ้เนี่ยอะไร
ไอ้สัตว์
ผมจะยิงไม่ตู้
ไงกว่าต้นได้หลายกินแน่
ไอ้เหี้ยเอ้ยเน็ตมาปิงว่ะ
ไปแล้ว
คอยดูนะว่า38ตองเป็นไงเดี๋ยวมึงรู้จัก เฮ้ยกูลืมเปลี่ยนหน้าว่ะหน้ามัจจุราชมาแบบนี้มันไม่มีใครชนะทีมเราได้
โย บนตั้มเลย
นี่
จังอยู่บนรวดนี่ไง
สวยกูว่าแล้วไงล่ะ กูบอกแล้ว
อย่า
ใส่หน้ากากมัจจุราชมาทีไรอ่ะไม่มีใครชนะเรา
โยกกันบนไปเลย
โต้งเลยรวมไป
ร้องไปดิมันกำลังขึ้นบันไดไปหนึ่งตัวมันอยู่ที่บันไดหนึ่งตัว
อยู่บันไดไอ้เจ้าใส่ใจบง
มันใส่ชุดสีเหลือง
ไอ้เจ้าใส่ใจบงนะ
ใส่ชุดสีเหลืองสวยเย็ดเค
Double kill.
ใส่เก็บไอ้เกี้ยว
ไม่คนหลังร้องไอ้ที่เราไม่มาว่า
อ๋อ
เย็ดเค
ดูได้จังโต๊ะกล้ามเลยเนี่ยอยู่ข้างบนนั่นยิงเนี่ยตามจังตัว
ผมอยากจูดเอ้ยว่าผมตื้อนักผมได้หน้ากากมาจุราชมาเอ้ย
ผมว่า อยู่ล่างไงยืนล่างก็ไม่ตั้นเนี่ยจังว่า
มา ไอ้เต้มาผมไม่ได้เต้อะไรเราแต่ฝีมือพอจะได้อยู่แหละโม้สักหน่อยอ้า yes เค
ไอ้จริงกูปอบหลังนะ กูปอบหลัง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะล้มไปดิเป็นไงแน่กูบอกมึงแล้วไง
ทำไม
เอาเป็นเพื่อน
First blood.
ยิงไงเจ๊มั้ง
ยา ยิงตายเลยเนี่ยไอ้เกี้ยว
เกมตั้งรถ
ตัดไปช่องเดียวนี่ข้างรถ
ปืนเดินได้ปืนเดินได้ ไม่จ่ายตัวนี้เรื่อง
ยา
ไอ้เหี้ยเอ้ยล้มไปหนึ่งล้มไปตัว
ไม่เอา
แล้วไม่มันล้มไปตัวแล้วเมื่อกี้ผมยิงเมื่อกี้
ไอ้เกี้ยวมันอยู่ระวังนั้นนะไอ้เกี้ยวมันอยู่ระวังนั้น
Double
สวย
เดินยิงได้ไหมแต่ยิง
เย็ดเค กูไม่อยากโจไงอยากยิงฟาร์มาสโจน้องๆเอ้ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะฟาร์มาสกูว่ายังเทพในตำนานว่ะ
เตรียมมาดิ จัง
หาคนเทียบมือยากกว่าช่วงนี้ หาคนเทียบมือยากกว่า ดูหน้าสะก่อนเอ้ย ทำไมนายเท่ขนาดนี้วะ โคตรเท่หน้ากากว่ะ เย็ดเท่ไม่ดันไหนตีตายแล้ว
เดี๋ยวช่วยหนีไปกู
มันยิงไง
มันยิงกับปืนเลยวะ
ล้มไปสองน้องบูมตามไม่หน่อยตามไม่หน่อยตามไม่หน่อย มันอยู่ด้านข้างหนึ่งตัวอย่ามันดึงเพื่อนขึ้นกลับมาแล้ว
อย่าไม่
First blood.
ไม่มีไอวอลเหรอน้องน้องไม่มีไอวอลเหรอ เจ็บ
โต
ผมนี่ยิงไปล้มไปสองแล้วเมื่อกี้มันอยู่หลังบ้าน
อยู่ไอ้ตัวหลังบ้าน
ยัก
ไอ้ตัวหลังบ้าน เล่นอยู่
ระวังระวังระวัง มันใจ
ซักมาเร็วซักกว้างมึง
เอดัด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 
นู้นล้วงนั่นกว่า
ยิงยิงสวยเยสเค
เหยียดไม่ตั้งหน้าต่าง
เยสเค
เย็ดกี้นี่กินมึงเย็ดกี้เย็ดกี้
หัวจริงเนี่ยนะ ปล่อยให้มึงได้เกมหนึ่งมึงได้ใจจังแล้วนะ เดี๋ยวมึงเจอกู
นี่แค่ไปเดินอะไรกันมึงไอ้ใจคุณก็มา มันไม่รู้อ่ะถึง
มันไม่รู้แต่ว่ากูงัดหัวเก่งที่สุดแล้ว
ฮะ ฮะ
มึงคอยดูงัดหัวดูเดี๋ยว
มึงยิงเองมาพวกกูมึงยิงมึงได้
เป็นไงล่ะเฮียมันมีวงสีม่วงไอ้สัตว์เอ้ยกูตายอยู่แล้วกูตายอยู่แล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะลบไป2 3แล้วอุ้ยเหี้ยเท่กูยิงไปได้ยังไงไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิงไปได้ยังไงไอ้สัตว์
First double kill.
ไอ้สัตว์กูยิงไป 3ตัวไอ้เหี้ย
อ๋อ
อย่าไอ้พวกโลกรัก
Double kill.
ไอ้เหี้ยปืนจะเอาปืนเลยเอาได้ตามสบายเลยไอ้สัตว์เอ้ยเต็มไปหมดไอ้เหี้ยกูยิงล้มไป3เมื่อกี้ไอ้
นั่นมึงยิงกี่ตัวนี่กัน
3เมื่อกี้
นี่จ้ำไหนล่ะ ถ้าอยู่ตามระดับเดิมเลย
3เดี๋ยวกูได้ตัวมึงก็เดียวเดี๋ยวนี้ กูได้ตัวงูมาเป็นที่นะมิ้นมึง ไอ้เหี้ย มึงไม่ดูชื่อเลยชมอกเฮล
อืม
เกิน ไอ้สัตว์ยิงไปได้ยังไง3ตัวเมื่อกี้
ไม่ใจดีไม่ก็เลย มันก็เลยล่ะ
อย่าให้กูต้องโทรตาม
เดี๋ยวมึงรอยไม่ได้
อย่าให้กูต้องโทรหาสามีดีเหมือน
เย้ยมา
จะไปใช้ที่ต้องคอยเกี่ยว
ไม่อยู่ก็เราอาทิตย์เปิด
โอ้ มาลองมึงจะไป
น้องไม่ต้องมาก็ได้อยู่นั่นเดี๋ยวพี่แบกเองเนาะ พวกนี้มันไก่ทั้งนั้น ไก่ฟ้าทั้งนั้นไม่ใช่ไก่ธรรมดานะไก่ฟ้าจะด้วย
มองมาได้เลย อุ้ยมองมาถึงได้ยิงเลย
ได้ยิงไม่เป็นไร
ตามเลย
3ตัวไปเจอกอง
First blood.
เทพก็แล้ว
ลงมาแล้วใส่บ้าเลย ตามเลย
นี่ไม่ไอ้เข้มดู ไม่
อะไรวะ
ไอ้ ว่าถึงลม
เป็นไงล่ะเก็บไปสองไอ้สาม
Double kill.
เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวตามคนเลย
เป็นไงล่ะน้อง เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าไม่ต้องมาเดี๋ยวพี่แบกเองอุ้ยมาเซ็ง MVP ซะด้วยเย็ดเคมาจูรา เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะบอกแล้ว
แต่เต๋าเนี่ยกูไม่รู้เก่งนะ
เฮ้ยหกตายหนึ่งนะเฮ้ย
กูแต่ด้ามเลยนะ
น้อง ไปต่อกันในเกมที่2เลยนะครับ อย่าลืมกดกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
อธิบายอาการที่ที่เลย
มึงอยู่ในมุมจ้องเลยนะ
กูไม่ก็ได้เล่นไง
เล่นทุกคืน
ทุกคืนมึงไม่ได้เล่นลาวบ่เล่น
ก็เต็มทุกคืนเนี่ย
เออ มึงเล่นปืนในอันเรา
เออ
ปืนจ้องเรา
รออะไรล่ะอัดหัวให้น้องอัดหัวให้
ลุกมันนี่ลำลม
พอดีมันก็ได้ล้มอ่ะน้อง หาทางล้มพี่ยากอ่ะน้อง ขาพี่เก่งอ่ะน้อง ขาพี่เก่งอ่ะน้อง เบ็กพี่ข้างหลังแน่นแน่นว่ะน้อง ไม่ต้องมานะขอตัวนี้กูขอกูจัดการมันกูมันไส้มันกูเห็นมันรอจังอุ้ยเหี้ยเอ้ยสองตัวเย็ดเฮ้สองตัวเย็ดแม่
First blood.
ยาว
สองอะไรสองเหี้ยอะไรสามตัว
นั่นมาเดียวเดียวได้อยู่
สามเลย
เหลืองหมดนี่
ตั้งเป็น
สามเป็ดเตะวันนี้ ไอ้น้องกลางล่างมาเลยไอ้จ่าไอ้เกี้ยวกลางล่างมึงมาเลย
เฮ็ดที่ 338อะนะตัวทั้งนั้นพวกนี้เฮ็ดแม่
มันอยู่ต้นไม้อยู่นี่ มันเลี้ยงวัวอยู่
มาเลยไอ้เกี้ยว
Double kill.
ตามไปกันว่าปืนกูทำกันแล้ว
วันนี้ไม่เจอใครซะแล้ว
ไม่กูมา ดอก
มาเจอไม่เจอไก่แล้ววันนี้มาเจอหนังหมีแล้ว หนังมันเหนียวยิงไม่ค่อยได้
นำดรอปดู
ความมัดกูมาแล้วมึงระวังตัวไว้ไอ้น้อง เวลากูเก็บสามแล้วมึงอย่าร้อง
เดี๋ยวจะเก็บเตี้ยน
ผมจะตั้งใจเล่นแล้วนะผมจะไม่ทำผมจะไม่เล่นกับพวกนี้แล้ว ผมจะเอาจริงละ ไอ้เหี้ยระวังหลังระวังหลัง
ยามาล่างเราเลย
ผมรู้แล้วว่ามันมาหลังเนี่ยเพราะผ
First blood.
ข้างล่างเราเลย
มเห็นแล้วผมเจอแล้วมันอยู่หลังรถตู้ ไอ้เหี้ย
Double kill.
มาเลยไหนเจ้
50 100กูว่าเกมพลิกไม่ได้
มาเลย
หลังมันมาสองตัวระวัง หลัง
Double kill.
เล่นข้าวตีตัว
เฮ้ย ไปไหนล่ะกูว่าแล้ว
นั่นปืนไกลว่าปืนเก๋เราไม่มาวันนี้
เอาไหมเอาไหม ต้องเล่นปืนไกลแล้วมาค่อยๆตะล้มค่อยๆตะล้มเข้าไปใจเย็นๆอย่าไปดีล้นกับพวกมัน
กูเล่นปืนเก๋เนี่ยแต่ว่า
มันพวกนี้มันแม่น เราเพิ่งเล่นได้
ไม่มานี่เป็นเพื่อเราดักนี่
เราเพิ่งเล่นได้ตาเดียวเลย เราเพิ่งได้เข้าเล่นใจเย็น
ไม่ต้องไปนี่บนนี้หมาเรานี่เดี๋ยวได้
ได้ผมอยู่หลังกำแพงผมดักแล้วผมยิงไอ้เย็ดแม่มหอยคว่ำไปหมดเลยพวกนี้มันมาสองตัวมันอยู่ในบ้านสีบ้านไม้ระวังด้วยสองตัว
เราขึ้นบนนี้ไง ตัว
มันอยู่หลังต้นไม้มันอยู่หลังต้นไม้เนี่ย
ข้ามมาเรียบร้อย
บูมระวังบูมระวังหลังบูมไม่เห็น
ไม่เลยนะ ดักกันแล้ว
First blood.
ตามไม่ต้องนะ
ได้นะ
แล้วผมยิงอุ้ยเป็นไงล่ะ
ได้
มาเจอกับมัจจุราชเป็นไงล่ะเป็นมัจจุราชอ่ะกูบอกไว้
ระวังระวังมันมาเร็วตามนู้น
เป็นกูวางระดับเก่งประเทศกูบอกไว้
ยังยังยังนี่
กินเนี้ยกินปลาคน
มันอยู่บนบ้านเอวบ้านเอวสองตัวระวังมันบ้านเอว อย่าขึ้นไป อุ้ยเก็บไปสองไอ้สัตว์ไอ้สามเก็บไปสองตัวมอกเอว
Triple kill.
อืม
นู้นแต่ยังนู้นเรือบัว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกูบอกแล้วว่าอย่าให้กูเล่นฟาร์มา กูเอาจริงแล้วเป็นไงล่ะมึงดูหน้ากากซะก่อน ดูหน้ากากน้อง มึงเจอหน้ากากสามเขี้ยวนี้ก็ไปอ่ะมึงร้อง มึงอย่าร้องว่ากูโปรแล้วกัน โดนเจ็บแล้วนึงตัวสีแดงเจ็บแล้วตัวสีแดงเจ็บแล้วมันปัญญาอยู่ตั้นจักไปเลย ดวน
เอ้ากูว่าไม่ฟัง
เจ็บแล้วสองเจ็บทั้งสองตัวแล้ว
นะโล่งเลย จังอย่างนี้ อยู่ต่างนี้เลยอยู่ต่างนี้ต่างก็
First blood.
เดี๋ยว
มาอยู่กลางนี้เลยนี่กูมันตามพอดีต้องตัวเลย
โอ้
นั่น
ปาระเบิดไปกินปาระเบิดไปกิน
จังอย่าบอกว่าตัวนั้นไม่ตายนะ
บนนี้โบบอลโนดเป้ บอล
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยมันเข้าไปในบ้านพ้น
Double kill. Triple kill.
ไอ้สัตว์ ได้เพื่อนเฉย
โอ้โห
กูสายิง
เราก็โอ้นี่นะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกูบอกแล้วไง ว่าอย่าให้กูได้ฟาร์มาสเป็นไงล่ะ
ไม่เก็ต
มึงร้องไปดิมึงอย่าร้องออกไกลมึงอย่าร้องว่ากูโปรแล้วกัน มึงอย่าร้องว่ากูโปรแล้วกันขออย่างเดียวล่ะอย่าร้อง มึงรู้ยังว่าสองตาแรกกับกูให้พวกมึงก่อน ของดีก็มีไว้โชว์ตอนหลังๆเนาะ
ไม่ใจ
มันไปซ้ายหนึ่งมันไปซ้ายหนึ่ง
เฮ้ย
ระวังระวังระวัง โอ้ยมึงรีบไปไหนวะกูปาระเบิดไม่ทันว่ะ เฮ้ยเหี้ย สองตัวระวัง
First blood.
สวยไปไหนล่ะกูก็เล่นเป็นปืนกลอ่ะกูก็เล่นเป็นไปไหนล่ะ แต่กูไม่อยากโชว์ให้พวกมึงเห็นเท่านั้นแหละ
Double kill.
ยิงแม่งเลยว้ายว้ายยิงสาดไอ้ทั่วห้องเลยสัตว์เอ้ย ไปไหนล่ะเจอไปไหนล่ะ
ลงมาให้มันเต็มเต็มนี่บอกว่าจะ
ผมไม่ได้ลงไม้เต็มๆนะ
ไอ้เจ้ามัน
อะไร
คิด
มาอยู่หลบรุ่นปั้นหนึ่งนี่
อย่างเราต้องวง
เฮ้ย
ปั้นเลย
ทำไมวะกูก็ยิงได้อยู่นะเว้ยกูลงมาอยู่ที่3ได้ยังไงมันไม่ใช่ดิ มันไม่ใช่มัจจุราชดิ มันต้องอยู่เป็นโพเดเลียมครับ
ดูก็เยอะเพื่อน เห็นต่างเขา
ด้านซ้ายมาหนึ่งเดี๋ยวผมขอจัดการเอง ใส่เสื้อสีแดง นอน
ข้างหน้าเรา
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะผมบอกแล้วผมขอจัดการเองใส่เสื้อสีแดงเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยเพื่อนมันดึงว่ะ เป็นไงล่ะล้มไปอีกล้มไปอีกกูว่ามึงดึงอยู่ทักนี่ทักวัน กูว่ามึงดึงทั้งวัน
นั่งเรา
นั่งเราก้าว
ดีวันนี้กูว่ามึงยิงทั้งวันเสื้อสีแดง มันมาอยู่หลังเสาที่เด็ก เฮ้ยเหี้ยอย่าโดนไอ้เกมเป็ดด้านหลังว่ะ มันยิงมาจากไหนวะอยู่หลังไอ้วอมันเจ็บแล้วสวย
First blood.
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะด้านหน้าบูมด้านหน้าบูม
มันจะเห็น ด้านกลางมันจะด้านหน้า
สวย เฮ้ยอย่าให้กูตายดิอย่าให้กูตายดิ เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยเร็วด่วนเลยด่วนเลย วงมาแล้ว
เร็วลั่นลงมาเลยคุยไปหรือวง
มันกลานมาไม่ได้ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ
พอไปไอ้น้องนี่กันคุณ
เอ้ย มึงอย่าดักกูดิไอ้เหี้ยตายพ้นกู
ไอ้ย่าเหยียดแม่โต้ตรง
แล้วมึงจะไปดักหน้ากูทำไม
ลงว่าจริง พวกตอนยาวเลยกันเลย
อะไรน้องไอ้เที่ยวไอ้น้อง
Double kill.
สวย พูดไหนเจอกันต่อคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดกระทืบไลค์ให้ผมด้วยครับชุบป๊อก